ในพระราชกิจของพระเจ้า สมัย โยชูวา ให้เรามาดูพระราชกิจของพระเจ้าในโยชูวา บทที่สิบ โยชูวาบทที่สิบนี่เป็น บทสำคัญมาก โยชูวาบทที่สิบนี้ได้ พูดถึง พระเจ้าทรง ร่วม ทำสงคราม กับโยชูวาและชนชาติอิสราเอล ในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เอ่อกษัตริย์ ห้ากษัตริย์ด้วยกัน เอ่อเขา ที่จะรวมตัวกันแล้วก็ที่จะมา ทำสงครามกับ ชนชาติอิสราเอล โยชูวาบทที่สิบ ในข้อที่ห้ากษัตริย์ทั้งห้า ของชาวอาโมไรต์ คือกษัตริย์แห่งเยรูซาเล็ม หนึ่ง กษัตริย์แห่งเฮโบรนสอง สามยาลามูด ลาคีลาคีส และเอกโรนอันนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่ โยชูวาและอิสราเอลนั้นได้ ชัยชนะยึดเยริโค นะครับ ในยุคสมัยของโยชูวานั้นจะเป็นการ การสงครามการรบพุ่ง กับ ชนชาติต่างๆ ในแผ่นดินคานาอันที่พระเจ้า ได้ตรัสบอกโมเสสได้ตรัสบอกกับโยชูวา และเราพบในพระคริสตธรรมคัมภีร์ว่า คนแต่ละเผ่าพันธุ์แต่ละชาติ ในแผ่นดินคานาอันนั้น ได้ทำบาปผิด และ แผ่นดินนี้ ได้ถูกโอนเปลี่ยน พระเจ้ายกให้กับชนชาติอิสราเอล พระเจ้าก็ตรัสเรื่องนี้กับอับราฮัมด้วย ทรงเปิดเผยทรงตรัสบอกกับอับราฮัมด้วย ว่าภายหลังชนชาติอิสราเอล เชื้อสายของเจ้าก็จะได้ครอบครองได้อยู่ได้ตั้งอาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอัน นักพระคัมภีร์ ได้อุปมาได้เปรียบเทียบ โยชูวานี้เป็นภาพเล็งไปถึง พระเยซูคริสต์เจ้า นั่นก็คือ พระเยซูคริสต์เจ้าและคริสตจักรประชากรธรรมิกชนของพระเจ้าจะ ครอบครอง ผืนแผ่นดินโลก พระธรรมอาโมสบทที่สามข้อที่เจ็ด พระวจนะคำของพระเจ้าที่บอกว่า พระเจ้านั้นทรงเปิดเผย พระเจ้าทรงเปิดเผยถึง แผนงาน เปิดเผยพระวจนะคำของพระเจ้า บอกแก่ ผู้รับใช้บอกแก่ประชากรของพระเจ้า ให้ทราบล่วงหน้าถึงแผนงานน้ำพระทัยของพระเจ้าอาเมน เราพบในพระคริสตธรรมคัมภีร์หรือ Holy Bible ว่าพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์จะเสด็จ มาในฟ้าสวรรค์ และจะทรงรวบรวม ผู้เชื่อธรรมิกชน โดยใช้ทูตสวรรค์ให้ไปรวบรวม ทั้งสี่ทิศ แล้วธรรมิกชน ผู้ที่ยำเกรงผู้ที่เชื่อฟังผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะพบกับพระองค์ใน ฟ้าอากาศ แล้วก็จะอยู่กับพระองค์ เสมอไปเป็นนิจพร้อมกับผู้ที่ ได้ล่วงหลับก็จะเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วก็จะอยู่กับพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้า เหตุการณ์ตอนนี้พระคัมภีร์ได้พูดเกี่ยวกับเรื่อง การที่พระเจ้าจะทรงรับผู้เชื่อ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า rapture พระเจ้าพระเยซูคริสต์จะทรงใช้ทูตสวรรค์ รวบรวม ผู้เชื่อทั้งหลายธรรมิกชนคริสตชน ที่ สนิทใน น้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือการที่ พระเจ้าจะทรงให้พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้านั้นเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือพระทั้งหลายบนโลกนี้ อาณาจักรพันปี พระคัมภีร์ได้กล่าวเรื่องนี้ และ พระเยซูก็ได้ทรงตรัสบอก อัครสาวกสิบสองท่าน อัครสาวกของพระองค์ ทั้งสิบสองท่านนั้นจะเป็นผู้พิพากษาสิบสองตระกูล ของชนชาติอิสราเอล พระวจนะคำของพระเจ้า ทั้งจดหมายท่านเปาโลอัครทูตที่ได้เขียนบอกสอน กับคริสตจักรนั้น คือคริสตจักรจะร่วม ครอบครองร่วมปกครอง กับพระเยซูคริสต์เจ้าบนผืนแผ่นดินโลก ท่านเปาโลอัครทูตก็ได้สอนให้ได้เข้าใจในน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าจะทรงปกครองโลกนี้ด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า ก็ทำให้เราได้เข้าใจมองเห็นว่าการปกครองของพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์เจ้าพระเมสสิยานั้นจะ ปกครองด้วยพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งจะ ชอบธรรมซึ่งจะยุติธรรมซึ่งจะถูกต้อง ซึ่งจะดีงามซึ่งจะงดงาม พระคัมภีร์ได้อธิบายถึงว่าเป็น สันติสุข บนผืนแผ่นดินโลกนี้ จะไม่มีความทุกข์โศก จะไม่มีการอยุติธรรมจะไม่มีการเอาเปรียบ เมื่อแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่เป็นอาณาจักรพันปีของพระเยซูคริสต์เจ้านั้น ความบาปผิด ไม่อาจที่จะร่วมอยู่ใน ยุคสมัยยุค ของ อาณาจักรพันปีของพระเจ้าได้ เพราะว่า แผ่นดินของพระเจ้าอยู่ที่ไหนที่นั่นก็มีแต่สันติสุขสันติภาพ ความชอบธรรมความถูกต้อง ความยินดี ปราศจากซึ่งความทุกข์ ที่กล่าวมานี้ก็คืออยู่ใน พระคริสตธรรมคัมภีร์ ที่ พระเจ้าได้เปิดเผยโดยพระวจนะคำของพระเจ้า ในพันธสัญญาใหม่ โยชูวาได้ สู้รบ กับชนชาติต่างๆในแผ่นดินคานาอันนี้ตามพระบัญชาของพระเจ้า โยชูวาบทที่สิบข้อที่ห้ากษัตริย์ทั้งห้า ได้รวมตัวกัน เบื้องต้นนี้ในข้อที่สี่ เข้ามาโจมตีกิเบโอน ในโยชูวาบทที่สิบ บทที่สิบนี้ได้พูดถึงว่าดวงอาทิตย์หยุดนิ่ง ข้อที่สี่ กษัตริย์ห้ากษัตริย์นั้น เข้ามาโจมตีมาทำสงครามกับกิเบโอน กิเบโอนนี่ที่บทที่เก้า ที่กิเบโอนนี้ได้มา ทำ พันธสัญญากับ ท่านโยชูวาและคนอิสราเอล แล้ว ในบทที่สิบนี้ กษัตริย์ทั้งห้า กับประชาชน ได้มาทำสงคราม กับกิเบโอน เพราะว่า ไม่พอใจที่ชาวกิเบโอนนั้นไปทำสัญญากับโยชูวาและชนอิสราเอล ในข้อที่สี่ ก่อนที่เขาจะมา ทำสงครามกับโยชูวาเขาเริ่มต้น โจมตีกิเบโอน ก่อน ต้องขอเรียนบอก โยชูวานี้เป็น ผู้เผยพระวจนะ และโยชูวานี้เป็นผู้ปกครองของชนชาติอิสราเอล ในลักษณะ สามารถเปรียบเทียบได้ว่าลักษณะแบบกษัตริย์ ที่ปกครอง คนทั้งชาติ ประการที่สามโยชูวาเป็นผู้ถวายเครื่องเผาบูชา แด่พระเจ้าพระยาเวห์ สามลักษณะที่โยชูวามี ครบถ้วนทุกประการ และเราพบเรื่องนี้ ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะมีสามลักษณะเช่นนี้ ชาวเมืองกิเบโอนส่งคนไปแจ้งบอกกับโยชูวา ขอให้ มาช่วยพวกเราด้วย เพราะว่าชาวเมืองกิเบโอนนี้ก็เท่ากับว่าเป็น พวกเดียวกับชนชาติอิสราเอลแล้ว กษัตริย์ทั้งห้ากษัตริย์นั้น อาจจะเป็นเพราะเข้าใจว่า ต้องเอาชัยชนะกิเบโอนก่อน ก่อนจะไปทำสงครามกับชนชาติอิสราเอล ชาวผู้ปกครอง ของกิเบโอนได้ส่งคนไปแจ้งบอกกับท่านโยชูวา นะครับ เราจะพบในข้อที่หก โยชูวาบทที่สิบข้อที่หก ขออย่าทอดทิ้งผู้รับใช้ของท่านโปรดมาช่วยพวกเราโดยเร็วโปรดช่วยพวกเราด้วยเพราะว่ากษัตริย์ทั้งปวงของชาวอาโมไรจากแถบเทือกเขาได้รวมกำลังกันมาโจมตีเราแล้ว และโยชูวา ก็ได้รวบรวมนักรบ แล้วก็ยกทบยกทัพ ออกจากกิลกาล กิลกาลแปลว่ากลิ้ง แปลว่า พระเจ้าทรงกลิ้งความอัปยศอดสู ของชาวอิสราเอล ใน โยชูวาบทที่สิบ ข้อที่เจ็ด ท่านโยชูวาผู้รับใช้ของพระเจ้าก็ ยกกองทัพ ไปช่วยกิเบโอน เข้าจู่โจมกองทัพของศัตรูโดยที่ฝ่ายนั้นไม่รู้ตัว ในข้อที่สิบองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำให้พวกเขาแตกตื่นต่อหน้าอิสราเอลซึ่งได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่ที่กิเบโอน อิสราเอลตามฆ่าพวกเขาตลอดทางขึ้นไป เบตโฮโรนถึงอาเซคาและมักเคดา ข้อสิบเอ็ดขณะที่ศัตรูวิ่งหนีมาตามทางจากเบตโฮโรน ไปยัง อาเซคา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำลายพวกเขาด้วยอะไรครับลูกเห็บขนาดใหญ่ จากท้องฟ้า คนตาย และลูกเห็บ มากยิ่งกว่า ด้วยคมดาบของชาวอิสราเอล ในวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำให้ชาวอโมไรต์พ่ายแพ้อิสราเอลโยชูวากราบทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อหน้าอิสราเอลว่าขอให้ดวงอาทิตย์หยุดนิ่งอยู่เหนือกิเบโอน ขอให้ดวงจันทร์หยุดอยู่กับที่เหนือหุบเขาอายาโลนดังนั้นดวงอาทิตย์ก็หยุดนิ่งและดวงจันทร์หยุดโคจร ตราบจนชนชาตินั้นแก้แค้นศัตรูราบคาบ ดังที่มีบันทึกไว้ในหนังสือของยาชา ดวงอาทิตย์ค้างอยู่กลางท้องฟ้าและไม่ได้ตกดินเป็นเวลาหนึ่งวันเต็ม สิบสี่ ไม่เคยมีวันแบบนั้นมาก่อนและจะไม่มีวันแบบนั้นอีกเลยที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงฟังคำอธิษฐาน ของมนุษย์ ของโยชูวาอย่างนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงต่อสู้เพื่ออิสราเอลอย่างแน่นอน แล้วโยชูวากับอิสราเอลทั้งปวงก็กลับมายังค่ายพักที่กิลกาล อาเมน อันนี้เป็น เรื่องสำคัญเรื่องอัศจรรย์มาก ในยุคสมัยโยชูวา ในเหตุการณ์ ที่พระเจ้า ทรงทำสงครามร่วมกับชนชาติอิสราเอล แต่พระเจ้าทรงมอบ ชัยชนะ ให้กับชนชาติอิสราเอลและโยชูวา เราพบประการหนึ่งก็คือว่าการศึกสงครามนี่พระเจ้า ทรง ทำการสงครามร่วมกับชนชาติอิสราเอลนะครับ อาเมน สรรเสริญพระเจ้า เราจะพบนั่นก็คือ ในข้อที่เก้าในข้อที่สิบเขาแตกตื่น แล้วก็เขาไม่มี สติสัมปชัญญะที่จะสู้รบ เขาแตกตื่น นะครับ แล้วก็พระเจ้าก็ให้ ลูกเห็บ ลูกเห็บที่ใหญ่โตมากพระคัมภีร์ใช้คำนี้เลยนะ พระคัมภีร์บางฉบับใช้คำว่า stone stone คือก้อนหิน ลูกเห็บน้ำแข็งนั้นมันใหญ่เท่ากับหิน พระคัมภีร์ภาษาอังกฤษบางเวอร์ชันบางฉบับ ใช้คำว่า stone ลูกเห็บใหญ่ แหลมคมลูกเห็บนี่มีคมด้วยนะครับ ลูกเห็บน้ำแข็งที่ตกมาจากฟ้าเนี่ย นะครับ เราพบ ในข้อที่สิบเอ็ด พระเจ้าทรงให้ลูกเห็บ ใหญ่โต อย่างกับก้อนหิน ตกมาจากฟ้าสวรรค์ อมตะธรรมร่วมสมัยใช้คำว่าท้องฟ้าแต่ว่า พระคัมภีร์ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษบางเวอร์ชันบางฉบับใช้คำว่า heaven ตกมาจากสวรรค์ตกมาจากฟ้าสวรรค์ นั่นก็คือนัยสำคัญคือสงครามนี่พระเจ้าทรง ทำการสงครามร่วมกับ ผู้รับใช้ของพระองค์และชนชาติอิสราเอลอาเมน ปัจจุบันนี้คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ประเทศอิสราเอล อยู่ในวาระของการศึกสงคราม ท่านนักพระคัมภีร์ท่านนักเทศน์ท่านผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกท่าน พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พระเจ้า ทรงนำ ประเทศอิสราเอล ในการ ป้องกันประเทศอิสราเอลป้องกันชนชาติอิสราเอลในการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสเฮบริเลาะห์และฮูตี และผู้สนับสนุนคืออิหร่าน แต่ยุคสมัยของโยชูวานี่ เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นในการศึกสงคราม พระเจ้าทรงทำสงครามร่วมกับชนชาติอิสราเอล โดยผู้รับใช้ของพระเจ้าโยชูวา นั่นคือในข้อที่สิบสอง คำอธิษฐานของโยชูวาที่ได้อธิษฐาน ต่อหน้าคนอิสราเอล อธิษฐานเสียงดัง ขอให้ดวงอาทิตย์หยุดนิ่งเหนือกิเบโอน ขอให้ดวงจันทร์หยุดอยู่กับที่เหนือหุบเขาอายาโลน นะครับ สิบสามพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์ก็หยุดนิ่ง และดวงจันทร์ก็หยุดโคจร พระคัมภีร์บอกเราว่าหนึ่งวันเต็ม ในข้อที่สิบสามปลายข้อที่สิบสาม นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ นักวิชาการ ก็ได้ที่จะเร่งหา คำอธิบาย เกี่ยวกับเรื่องเวลา เรื่องเวลาที่มีการสะดุดเรื่องเวลาที่มีการ เอ่อหายไป นั่นก็คือเกิดขึ้นในสมัยยุคของ โยชูวา และยุคของกษัตริย์เฮเซคียา เฮเซคียานี่หมายสำคัญที่พระเจ้าพระยาเว ได้ให้เป็นหมายสำคัญกับกษัตริย์ สองพงกษัตริย์ยี่สิบ ข้อสิบสอง พระเจ้าทรงให้ แสงแดดนี่ ย้อนกลับมาสิบขั้นในข้อที่สิบ นี่คือเหตุการณ์ที่สองที่เกี่ยวเนื่องกับ พันธกิจของดวงอาทิตย์ ที่มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ได้บ่งบอกถึง พระเจ้าทรงฤทธิเดชเหนือดวงอาทิตย์ อาเมน พระเจ้าทรงฤทธิเดชเหนือดวงจันทร์ นะครับ พระเจ้าทรง ฤทธิเดช และพระเจ้าใช้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นี่เป็น สัญญาณ พระเยซูได้ตรัส สาวกถามพระเยซูว่าพระองค์อะไรจะเป็น ที่จะบ่งบอกว่าจะสิ้นยุค พระเยซูได้ตรัสถึง เรื่องเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ด้วย ว่าจะเป็น เครื่องบอกเหตุ มัทธิวยี่สิบสี่ แต่ตอนนี้ผมกำลังกล่าวถึงเหตุการณ์ที่อัศจรรย์ยิ่งใหญ่มาก ในยุคสมัยโยชูวา ดวงอาทิตย์หยุดนิ่งหนึ่งวันเต็มๆ พระคัมภีร์ ปลายข้อที่สิบสามโยชูวา บทที่สิบ ดวงจันทร์หยุดนิ่ง ดวงจันทร์หยุดโคจร ในข้อที่สิบสามพระคัมภีร์ใช้คำว่าหยุดโคจร ในฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย ฉบับเวอร์ชันสองศูนย์หนึ่งหนึ่งใช้คำว่าและดวงจันทร์ก็นิ่งอยู่ นิ่ง แต่อมตะธรรมร่วมสมัยใช้คำว่า ดวงจันทร์หยุดโคจร เราพบความจริงว่านักพระคัมภีร์ได้กล่าวและผมขอนำ นักพระคัมภีร์นั้นที่กล่าวไว้ เพื่อเราจะได้เข้าใจ ในสมัยโยชูวานั้น คนทั้งโลกเชื่อว่าโลกแบน การที่มนุษยชาติ พบความจริงว่า โลกกลม และโลกหมุนโคจร ดวงอาทิตย์ มนุษยชาติเพิ่งมาพบความจริง ในสมัยของกาลิเลโอ แต่ว่าในสมัยเดิมนั้น และในสมัยโยชูวานั้น มนุษยชาติทั่วโลก และอารยธรรมของมนุษย์ในสมัยนั้น เข้าใจว่าโลกแบน เชื่อว่าโลกแบน และเชื่อว่าดวงอาทิตย์หมุนรอบโลก เพราะว่ามีเช้าสายบ่ายค่ำ และนี่เป็นเหตุที่ทำให้คนที่ ไม่ได้เชื่อยำเกรงพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ยกมากล่าวอ้าง ยกมา ขัดแย้ง กับ คนของพระเจ้ากับนักพระคัมภีร์กับผู้รับใช้พระเจ้ากับคริสตจักรกับคริสเตียน แต่ ผมอยากจะกล่าวว่า เหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติที่ดวงอาทิตย์หยุดนิ่ง ที่เกิดขึ้นนี้ เป็นเครื่องหมายสำคัญ ที่บ่งบอกว่าพระเจ้า ทรงพระราชกิจ ร่วมกับชนชาติอิสราเอล อาเมน